เอ๊ะแต่ว่า
วันนี้เราจะมาสั่งเต่าบินนะครับ นี่ ตู้เต่าบิน ทำยังไงก่อน
เลือกเมนูก่อน
เลือกเมนูก่อน ทัชสกรีนแตะนะครับ
อืม แต่ที่หน้าจอ
แตะที่หน้าจอนะครับ
รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ
อ่าก็จะมีเมนูบอกกดเครื่องดื่มอะไรดีคะ นมโกโก้ ต่อไปเลือก อ่า
เลือกเมนู
เลือกเมนู เอาอะไรดี
กินโกโก้คาราเมล
อ่า โกโก้คาราเมลปุ๊บ
เอาเย็น
เย็น
เขามีให้เลือกปั่นด้วยร้อนด้วย
อ๋อ มีปั่น มีร้อน
เออ
เลือกเย็น เย็น สี่สิบ
มีหวาน
โอ้ มีเลือกน้ำตาลได้ด้วย
น้อยหวาน ใช่
อ่า
เราเอาหวานพอดีแล้วก็มาเลือกหลอด
เลยรักสุขภาพหน่อย เลือกหลอด เอาหลอดด้วย
ฝาด้วย
โอ้โห รับฝาด้วย
กดซื้อเลย
ซื้อเลย นี่
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
เอาส่งที่ไหนดี
ไม่ชำระเงินที่ไหนดีคะ
โอ้ ว่าตู้นี้จะตามไปส่งอีก มันจะเกินไปด้วยนี่
เงินสด
เงินสด
นี่ช่องใส่ธนบัตร
กรุณาใส่เงินเราก็ใส่เงินเหมือนเติม เติมเงินโทรศัพท์ที่ตู้ครับ แล้วก็ใส่เงินเข้าไป เอา เออ มันจะดูดเข้าไป เอ้า ไม่กินเหรอ
เขาไม่กินแบงค์มันเก่า
เงิน แบงค์อันนี้ไม่อร่อย
เอาลองแบงค์ใหม่
แบงค์มันไม่อร่อย เอาลองแบงค์ใหม่ดิ
เอา
เอ้ย ไอ้แบงค์นี้ก็ไม่กิน เอาแล้ว
เอา
เอ้า ทำไมแบงค์ไม่กิน
จะได้ใช้เหรียญหรือเปล่าเนี่ย
ใช้เหรียญก็ได้ใช่ไหม
เอาเอาแบงค์ร้อยดูสิได้
เอาแบงค์ร้อยจะทอนไหม
ทอน
เออ เอาแบงค์ร้อยเอา
เอา
เออ แบงค์ร้อยอร่อยเลย แบงค์ยี่สิบมันไม่อร่อย อ้าว กับนี่เต่าโค้งคำนับ สองครั้ง สามครั้งหายไปเลย
ทอน
นี่
ครั้งถัดไปหรือรับเงินทอนตอนนี้ดี
เก็บเงิน รับเงินทอนตอนนี้
อ๋อเราจะบริจาคไปเลยหรือว่าจะรับเงินคืน
ใช่
ใส่เบอร์มือถือครับ
สะสมแต้ม
อ่า ผมใส่เบอร์มือถือเข้าไป ปึ๊บ กดตกลง อ่า เรียบร้อยครับ
แล้วเขาทอนเงินมาแล้วนะ
อ๋อ ทอนแล้วเหรอ
นี่ช่องทอน
อ๋อ นี่ช่องทอนเงิน อ่ะ
นี่
นี่นี่นี่ อยู่ด้านล่างเลยครับช่องทอนเงิน
ทอน ทอนเป็นเหรียญละหกสิบบาท
ทอนเป็นเหรียญหกสิบบาท
ลูกค้าท่านถัดไปสั่งเครื่องดื่มรอได้เลยค่ะ
นี่
เราต้องรอ มันจะมีเวลาขึ้นมามุมขวามือนะครับ นี่ พร้อมเสิร์ฟในนับถอยหลังเลยนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็รอครับ
ตัวนี้มาเอาหลอด
โอ้ตรงนี้มาเอาหลอด
กับฝา
ไอ้ไฟแวบๆเนี่ย นี่มีฝากับหลอดนะครับ นี่ นี่เราก็รอไปก่อน ระหว่างที่รอก็เนี่ยมันจะมีตัวยกแก้วนะครับ วิ่งกลับไปกลับมาในนี้นะครับ โห เหลือแค่สามสิบวิ ตอนนี้เหมือน เหมือนเครื่องบินจะลงครับ มีเสียงมอเตอร์อะไรสักอย่างพยายามปั่นป่วนอยู่ในนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนนะครับ อยู่ในนี้สักคนหนึ่งแล้วก็คอยชงน้ำให้เรากิน
นี่ไง กำลังเติมน้ำเชื่อม
โหเขาจะลงทุนเขาจะหายใจยังไงวะในตู้เล็กนิดเดียว เออ เหลือแค่สิบวิ มาดูกันนะครับว่า มันจะมายังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว
เอ้า นี่ไง ติ๊งนอง
เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะ
อย่าลืมหยิบ หลอด ฝา หรือเงินทอนนะคะ
อ่า
โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
อ่าหยิบได้เลยครับ หมอเชิญใหม่
อืม เปิดฝา
โอ้ เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยได้กิน
ได้กิน เป็นยังไงที่เราสั่งไปรีวิวให้หน่อย มัน
อืมแซ่บไหม
เออ มันแซ่บไหม น้ำหวาน น้ำตาลที่เราเลือกอะ หวานจริงไหม
หวานหวาน
หวาน
หอมคาราเมล
คิดว่าในนี้มีคนอยู่ไหม
น่าจะสองคน
น่าจะสองคนทำเร็วมาก <laughs> ไป โอเค
ชิมไหม
ไม่ไม่